จ้ะ
เออนั่นแสดงว่ายาก็ได้ผล
กระดูกมันมันบำรุงกระดูกข้อเข่ามะ
อืม เออ
เออแกก็จะเดินสวยขึ้น
เออ
อืม
อ้าวลืม อ๋อ น้ำ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้มาแนะนำโปรเจนนะคะอ่าโปรเจนอ่าพลัสนะคะพอดีปกติพี่เขาเดินเนี่ยก็จะใช้ไม้เท้านะคะ
อืม
พอดีทานโปรเจนไปนะคะ
ใช่
แค่ประมาณอ่าสี่วันนะคะทีนี้เพื่อนก็เดินได้เองโดยไม่ต้องใช้ไม้เท้านะคะแล้วก็การเดินก็จะสวยขึ้นปกติเดินก็จะอิเล็กเคขะหน่อยหนึ่งแต่ตอนนี้ก็จะเดินสวยขึ้นนะคะระยะทางการเดินก็ประมาณร้อยเมตรนะคะทุกคนโปรเจนดีจริงๆนะคะทุกคนนะปกติเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะนี่พอทานโปรเจนแล้วก็ทานก็เดินถนัดขึ้นนะคะอ่า
ยาดีก็โอเค